ในแง่ของครอบครัวเนี่ยอาตมาภาพก็อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ ให้หันกลับมาดูแลคนในครอบครัวให้ดี ในบรรดาทรัพย์สมบัติที่คุณพ่อคุณแม่มีทั้งหมดนะ การที่เรามีลูกมีหลานเนี่ย ลูกหลานหรือคนเป็นๆนี่แหละ คือถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่สูงค่าที่สุดในโลก เพราะถ้าเรามีเงินเงินก็ไม่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรได้มากกว่าวัตถุ แต่ถ้าคุณมีลูกมีหลานอยู่คนหนึ่งถ้าคุณดูแลเขาอย่างดี ลูกของคุณนั้นเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะ เป็นโจรก็ได้นะ เป็นนักการเมืองชั้นยอดก็ได้เป็นศิลปินชั้นเลิศก็ได้ เพราะฉะนั้นคนนั้นมีวิวัฒนาการสูงมากและสูงสุดถึงขั้นที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ยังได้ แต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับคนเราให้ความสำคัญกับเงินกับเกียรติกับทรัพย์กับสมบัติกับเพื่อนกับฝูงมากเกินไป โดยหารู้ไหมว่าในชีวิตของเรานั้นมีสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ในชีวิตเรานั้นก็คือตัวคนที่เขาอยู่กับเรา คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในครอบครัวจะต้องมาตระหนักรู้นะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือลูกคือหลานของเรานั่นเอง พอตระหนักรู้อย่างนี้ปั๊บ เราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติต่อเขาให้ถูกต้องสมกับที่เขาเป็นของสูงค่าจริงๆในส่วนของวัดอาตมาก็อยากจะให้วัดทุกวัด เปิดพื้นที่ทางพระศาสนาให้มากขึ้น อย่ารอให้กิจกรรมทางวัดนั้นนำไปทำกันในวันโกนวันพระ เพราะเดี๋ยวนี้โลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วชาวโลกเขาหยุดงานกันวันเสาร์วันอาทิตย์โดยมากวันโกนวันพระก็ไม่ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ เห็นไหมว่าในวันที่ชาวโลกเขาหยุด วัดก็ไม่ได้เปิดโบสถ์เพื่อทำกิจกรรมในวันที่วัดเปิดโบสถ์เพื่อทำกิจกรรมก็เป็นวันที่ชาวโลกเขาทำงานไป เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าชาววัดจะต้องหันมาปรับวิธีทำกิจกรรม ในวัดให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวบ้านให้มากขึ้น มิเช่นนั้นพื้นที่ของบ้านกับวัดก็จะห่างกันมหาศาลเลยทีเดียว ในส่วนของโรงเรียนอาตมาก็อยากจะให้ครูบาอาจารย์ อย่ามัวแต่สอนหนังสือนะต้องสอนคนด้วย ครูบาอาจารย์จะต้องระลึกอยู่เสมอว่าเด็กๆทุกคนจะต้องได้ปริญญาสองใบ หนึ่งก็คือปริญญาวิชาชีพสอนเขาให้อ่านออกเขียนได้ทำมาหากินเป็น สองคือปริญญาวิชาชีวิตให้เขารู้จักการบริหารจัดการกิเลสด้วย ถ้าเด็กได้ปริญญาสองใบอย่างนี้นะเขาก็จะทำมาหากินเป็น เวลาความทุกข์ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาในชีวิตเขาก็จะสามารถเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการกิเลสได้เป็นอย่างดีด้วย ถ้าครอบครัวพ่อแม่ตระหนักรู้คุณค่าของบุตรธิดาเป็นอย่างดี ถ้าในวัดวัดมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการในการนำธรรมก็ไปสู่ชุมชน และถ้าในโรงเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์สอนหนังสือด้วยแล้วก็สอนวิชาชีวิตให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วย อาตมาคิดว่าแต่ละองค์คาพยพถ้าทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีในที่สุดจะกลับเข้ามาเชื่อมกันนะ เช่น ถ้าโรงเรียน อยากให้เด็กได้เรียนวิชาชีวิตเขาก็จะนึกถึงธรรมะ เห็นไหมถ้าสถาบันครอบครัวตระหนักรู้ว่าลูกเนี่ยเป็นคนสำคัญที่สุดเลยแน่นอนที่สุด คุณพ่อคุณแม่จะพาลูกเข้าวัดโดยอัตโนมัติ และถ้าวัดรู้แล้วนะว่าชุมชนเขามีความต้องการอย่างนั้นวัดก็เปิดรับ จัดกิจกรรมดีๆให้สอดคล้องกันกับที่บ้านและโรงเรียนต้องการ ทีนี้บ้านวัดโรงเรียนเนี่ย จะนำมาจะถูกนำมาเชื่อมกันโดยอัตโนมัติโดยมีธรรมะเป็นแกนกลาง เห็นไหมมันต้องการแค่การจัดการที่ถูกต้องเท่านั้นเองในเวลานี้ถ้าบ้านวัดโรงเรียนหันมาปรับบทบาทของตัวเองนะ และตระหนักรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั้นสำคัญขนาดไหนในที่สุดทั้งสามองค์กรนี้จะกลับมาเชื่อมกันด้วยสิ่งสิ่งเดียวคือธรรมะเรียกว่าธรรมะเป็นศูนย์กลางของบ้านวัดโรงเรียน ถ้าทำได้อย่างนี้นะคำว่าบวรเนี่ยจะเป็นคำที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดในสังคมไทยทีเดียว